ครับพบกับร้าน Idea Service อีกแล้วนะครับ นี่คือบอร์ด Venus Supply หรือไทยซี่เล็กนะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือตรงบอร์ดหลักนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับนี่คือ จอแสดงผลด้านหน้านะครับ ส่วนข้างล่างนะครับผมถอดให้ดูเป็นจอแสดงผล ด้านในนะครับ เวลาที่ช่างโทรไปสอบถามนะครับ ก็จะบอกว่าดูหน้าจอด้านในให้หน่อยนะครับ เพื่อที่จะดูว่าเป็นบอร์ดของยี่ห้อไหนกันแน่นะครับ ซึ่งต่อไปนะครับผมก็จะมาแนะนำการตั้งค่านะครับ การตั้งค่านะครับดูจาก บอร์ดนะครับ ก็คือปุ่ม control นะครับ จะมีอยู่ 4 ปุ่มนะครับ ปุ่มสี ในตู้นะครับ มีสีเหลืองกับสีขาวนะครับ สีเหลืองนะครับ เป็นการตั้งราคานะครับกับการเข้าเมนูนะครับ ส่วนสีขาวนะครับ เป็นการ add น้ำมันนะครับ และรวมทั้งการไล่ลมนะครับ มาต่อไปนะครับ ผมจะ มาสาธิตการ เข้าไปดูเมนูต่างๆนะครับ ก็คือ ครั้งแรกนะครับ กดปุ่มสีเหลืองแช่ไว้นะครับ มาดูให้ดัง2ปี๊บเลยนะครับ ก็จะเป็น A1 นะครับ A1 ของอันนี้หมายถึงปริมาณ ยอดขายที่ผ่านมานะครับ ก็นะครับไปการเข้าเมนูที่2ก็คือกดปุ่มสี เขียว1ครั้งนะครับ มันก็จะเข้าเป็น A2 นะครับ A2 เป็นนาฬิกานะครับ นาฬิกาตรงไหมก็พยายามตั้งให้ตรงปัจจุบันนะครับ เพื่อมีผลในการเปิดไฟ หน้าตู้นะครับ ไปหัวตู้นะครับ เมนูที่3นะครับ เมนูที่3ก็คือ การจะฟ้องว่าน้ำมันในถังเหลือเท่าไหร่นะครับ มันจะเป็น ปกติก็จะขายได้อยู่ที่ 19.9 นะครับ พอมาถึงเมนู 3 ก็คือพอมาถึง 25 ลิตร มันก็จะฟ้องว่าน้ำมันเหลือน้อยนะครับ ก็อย่าเติมเยอะนะครับ เมนูที่ 4 นะครับ เป็นยอดขายราคาขั้นต่ำนะครับ ก็คือ ราคาขั้นต่ำปกติก็จะเป็น 10 บาทนะครับ 10 บาทตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ A5 นะครับ A5 เป็นแรงดันนะครับ แรงดันปกติ ค่า default ของโรงงานบอร์ดรุ่นนี้อยู่ที่ 55 นะครับ การตั้งน้อยเกินไปมันจะทำให้ระบบโฟมันตัดนะครับ ส่วน ตั้งมากไปมันก็จะไม่ตัดนะครับ ก็จะทำให้ระบบมีปัญหาได้นะครับ มาดูเมนูที่ 6 นะครับ เมนูที่ 6 A6 เป็น เสียงตอนกลางวันนะครับ เสียงตอนกลางวันนะครับที่ 5 นะครับ มันก็จะดังสุดนะครับ ก็ A7 นะครับ เป็นเสียงตอนกลางคืนนะครับ ก็ปัดเบาๆก็ได้นะครับเผื่อ คนอื่นเขาจะรำคาญได้นะครับ ส่วนเมนูที่ 8 นะครับ เป็น ตั้งระหว่างใช้ตัวรับแบงค์หรือใช้คีย์แพดนะครับ คีย์แพดก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ พอมาถึง A8 เสร็จนะครับ ก็เมนูสุดท้ายนะครับเป็น END นะครับ เพื่อที่จะทำการบันทึกผลนะครับ เราจะต้องกดปุ่มสีแดงนะครับ เพื่อที่ให้การบันทึกผลนะครับ ก็การตั้งค่า พื้นฐานของตู้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ จะมาสาธิตการ ตั้งราคาน้ำมันต่อนะครับ การตั้งราคาน้ำมันนะครับ กดปุ่มสีเหลืองหนึ่งครั้งนะครับ จิ้มแล้วก็ปล่อยนะครับ ก็คือ แล้วก็จะเห็นนะครับหน้าจอด้านบนมันกระพริบกระพริบนะครับเลข4กระพริบแล้ว ถ้าเรากดปุ่มเขียวมันก็จะเป็น5เป็น6เป็น7 8 9แล้วก็วนมา0แล้วก็1 2 3 4ครับได้เลขที่ต้องการแล้วก็ ขยับไปเป็น ปุ่มสีแดงนะครับ มันขยับถอยหลังนะปุ่มนี้ปุ่มถอยหลัง ถอยมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าอยากแก้ก็ใช้สีปุ่มสีเขียวในการแก้ไขนะครับ พอมันกด มาบันทึกเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายก็เรียบร้อยนะครับ การตั้งค่าเบื้องต้นมีอยู่แค่นี้ก่อนนะครับ ใครสนใจสอบถามข้อมูลก็ติดต่อร้าน Idea Service นะครับ 0876765170 ช่อง YouTube Idea Service ครับ